ในปรมัตถสัจจะเนี่ยยกนิพพานออกก่อน ในบรรดาจิตเจตสิกรูปหรือขันธ์ห้าเนี่ย ตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ไหม สภาวะ ไม่เที่ยงเกิดดับสืบต่อเป็นทุกข์เบียดเบียนบีบคั้น แล้วก็เป็นอนัตตาคำว่าทุกข์เนี่ย ทุกขสัจเป็นทุกข์เนี่ยเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย ความเข้าใจของคำว่าทุกข์ของพวกเรานี่คนละเรื่องกันเลยเนี่ย เรานึกว่าทุกข์ใจจริงไหม เรานึกว่าทุกข์ใจ ถามว่า รูปธรรมเนี่ยไม่มีใจนะ เช่นปฐวีอาโปเตโชในผมเนี่ยในผม มีดินน้ำไฟลม ผมเนี่ยในดินน้ำไฟลมในผมเนี่ย มีความไม่เที่ยงไหม ในตัวมันเอง เกิดดับสืบต่อ มีความเป็นทุกข์ในตัวของมันไหม คำว่าทุกข์ในตัวของมันคือ สภาพที่เบียดเบียนบีบคั้นทนอยู่ในสภาพเดิมเขาไม่ได้ใช่ไหม แต่ไม่ใช่ทุกข์ใจเห็นไหมเขาก็เป็นเขาอยู่อย่างนั้นแหละแต่พวกเราถ้าบอกว่าทุกข์ขึ้นมาเนี่ยเราพุ่งไปที่ทุกข์ใจ มันคนละเรื่องกันเลยเห็นไหม ผมมันก็มีทุกข์ในตัวมันเองขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกเนี่ยในดินน้ำไฟลมในนั้นน่ะมันมีสภาวะที่ไม่เที่ยงแล้วก็มีสภาวะที่เป็นทุกข์แล้วก็มีสภาวะที่เป็นอนัตตาในตัวมันเองอยู่แล้วโดยไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเราไปรู้สึกว่าสุขหรือทุกข์ มองออกยัง แต่เรามักไปเข้าใจว่าถ้าทุกข์นี่หมายถึงต้องทุกข์ใจ ถ้าไม่ใช่ทุกข์ใจเราไม่เรียกว่าทุกข์ ทั้งๆที่ตัวมันเองน่ะมันบอกตัวมันเองอยู่ตลอดเวลาว่ามันไม่เที่ยง แล้วมันบอกตัวมันเองตลอดเวลามันแสดงกฎไตรลักษณ์ให้มันเห็นอยู่ตลอดเวลาว่ามันเป็นทุกข์เบียดเบียนบีบคั้นทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็เป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรามันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันอย่างนั้นแหละ แต่หมู่สัตว์ทั้งหลายไม่รู้ความจริงของกฎไตรลักษณ์นี้เป็นสำคัญว่า โอ้ อะไรก็เป็นทุกข์เนาะ มีอะไรก็เป็นทุกข์ว่างั้นนะเรามักจะพูดกันแบบนี้ใช่ไหม มีอะไรก็เป็นทุกข์เราไปสำคัญทุกข์ใจคือทุกข์ ถ้ามันได้ให้ความสุขเราเราไม่เรียกว่าทุกข์เนี่ยเป็นคนละเรื่องเลยเข้าใจยัง นั้นถึงบอกว่าทุกขเวทนาโทมนัสเวทนา คนละเรื่องกับคำว่าทุกขัง ในในในไตรลักษณ์ทุกข์ในไตรลักษณ์ ฉะนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นไตรลักษณ์เป็นกฎความจริง นั้นเขาเรียกว่าลักษณะ ที่มันเป็นสามัญลักษณะ คำว่าสามัญลักษณะก็คือลักษณะที่เสมอกันของสังขารทั้งหมด ไม่มีความแปลกกันเลย นะสังขารเหล่านี้ไม่มีความแปลกกันเลย ส่วน วิเศษลักษณะ ไอ้นี่สิที่เราจะต้องมาเรียนรู้ ที่จะเข้าไปรู้ความจริงของสภาวธรรมนี่แหละคือลักษณะประจำ หรือเขาเรียกว่าลักษณะ ประจำตัวของปรมัตถธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละชนิดไม่เหมือนกันเลยนะ ลักษณะ วิเศษลักษณะก็ได้ ลักษณะที่พิเศษ หรือ ปัจจตลักษณะลักษณะเฉพาะตัว นะหรือสภาวะลักษณะลักษณะที่เป็นสภาวะของเขาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเช่นดินเนี่ยธาตุดินก็มีลักษณะ มีกิจมีอาการปรากฏมีเหตุใกล้อย่างเงี้ย ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมสีกลิ่นรสโอชา แม้แต่รูปธรรมนามธรรมจะมีลักษณะเฉพาะตัวนะ